ผู้ชายเปลี่ยนไปทันทีหลังเดทแรกหมายความว่าอย่างไร เรื่องนี้มีหลายคำตอบครับหนึ่งนะฮะ คุณไม่ตรงปกคือคุยกันในไลน์คุยกันอะไรรูปคุณสวยมากมายเลยนะครับแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บเจอปุ๊บไม่ตรงปกไม่ใช่แค่เพราะผู้หญิงนะบางทีผู้ชายก็เป็นนะครับผู้หญิงไปเดทกับผู้ชายปรากฏไม่ตรงปกนะครับดูในรูปแหมทำไมหล่อเหลือเกินพอมาตัวจริงปรากฏหัวล้านเถิกไปครึ่งหัวเพราะไปเอารูปตัวเองสมัย2ปีที่แล้วมาตอนนี้อ้วนแล้วล้านแล้วนะครับก็เปลี่ยนไปก็เป็นไปได้ดังนั้นสาเหตุแรกหนึ่งคือไม่ตรงปกอย่างที่2ถ้าตรงปกแล้วก็เปลี่ยนไปอีกมันเป็นอย่างไรอาจจะเป็นเพราะว่าเคมีไม่ตรงกันคน2คนไม่จำเป็นนะครับที่ว่าพอมาเจอกันแล้วจะต้องรักกันให้ได้นะครับบางทีมันไม่ใช่นะครับบางทีมันนั่งคุยกันสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงสำเนียงน้ำเสียงทัศนคติการมองชีวิตนะครับหรือถามคำถามอะไรไปไลฟ์สไตล์อะไรไปปรากฏมันเข้ากันไม่ได้เลยแม้กระทั่งนั่งคุยกันแล้วรู้สึกคุยไปคุยมาน่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับบางคนเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นนะฮะในหลายๆคนที่แบบว่า ไปทำ survey สอบถามผู้ชายมาบอกว่าพอคุยแล้วรู้สึกว่าด้วยเสียงด้วยคำพูดด้วยอะไรมัน remind ไปถึงน้องอ่ะนะฮะแล้วก็คุยไปคุยมามันกลายเป็นน้องไปละนะครับก็มีดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเคมีไม่ตรงกันไม่ได้มีใครผิดหรือมีใครถูกเรื่องที่3เขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว <laughs> นะฮะแต่บังเอิญวันนั้นช่วงนั้นว่างหรือว่าแบบว่าผีเข้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ มาคุยกับคุณแล้วก็นัดมาเดทแต่พอไปเดทปุ๊บปรากฏว่า แฟนที่ทะเลาะกันไว้กลับดีกันขึ้นมาบางทีเมียไปปฏิบัติธรรม5 วัน 10 วันก็มาถึงประกาศตัวเองโสดแล้วก็เที่ยวไปลุยพยายามจะหาเศษหาเลยในระยะเวลาที่ตัวเองมีอยู่แต่ปรากฏพอเมียออกจากวัดปุ๊บก็หายหัวไปก็มีนะครับไอ้เรื่องของตรงนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หายไปได้ดังนั้นครับ ถ้าคุณไปเดทแล้วนะครับแล้วมันไม่ work ด้วยประการอะไรก็ตามหรือพอเดทแล้วผู้ชายหายไปไม่ต้องมานั่งเสียอกเสียใจ คุณเป็นตัวเองที่ดีที่สุดหรือยังนะครับถ้าวันที่ไปเดทคุณรู้สึกว่าคุณแต่งตัวอะไรไปเป็นลักษณะที่เป็นตัวคุณแล้วคุณพูดในลักษณะที่เป็นตัวคุณแล้วคุณโชว์ทัศนคติความคิดที่เป็นตัวของคุณเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ get ช่างมันนะครับคนมีอีกเป็นล้าน มันไม่ใช่ทุกคนในโลกจะ get เราแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะ get ทุกคนในโลกไม่ใช่เรื่องว่าผิดไม่ใช่ว่าเราพลาดไม่ใช่เรื่องอะไรทั้งนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนที่เข้ามาแล้วสถานการณ์จังหวะเคมีมันไม่ตรงกันมันก็จะแยกย้ายกันออกไปเท่านั้นเองยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็บอกว่าเดินต่อยังมีผู้ชายอีกเป็นล้านถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตไปตามแบบของคุณตรงจริตของคุณนะครับแล้วก็เรียกว่าพัฒนาตัวเองรักตัวเองดีที่สุดแล้วและโชว์ความเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วหาคนที่เขาชอบคุณที่คุณเป็นคุณให้เจอนะครับไม่ต้องพยายามไป please หรือเอาใจใครให้มันมากมายนักและสักวันหนึ่งถ้าคุณเจอคนนั้นคุณจะรู้เองและคุณจะประสบความสำเร็จในความรักแน่นอนครับ